วิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่
มุ่งคุณภาพเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ สร้างสรรค์ชุมชน วิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนของตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แผนกคอมพิวเตอร์จะศึกษาเกี่ยวกับระบบสารสนเทศและการประยุกต์เทคโนโลยีกับงานธุรกิจ มีการเขียนโปรแกรม สอนเรื่องกราฟิก ซ่อมคอมพิวเตอร์ต่างๆ โดยตลอดหลักสูตรการเรียนจะเน้นการฝึกทักษะสู่ภาคปฏิบัติจริง แผนกวิชาการบัญชี การบัญชีเป็นอีกหนึ่งแผนกที่มีคนเรียนเป็นจำนวนมาก การเรียนการสอนจะมีเนื้อหาพื้นฐานและเนื้อหาที่เข้มข้นเกี่ยวกับการทำบัญชี มีการคำนวณต้นทุน การทบยอด กระบวนการจัดทำบัญชีต่างๆ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง โดยเนื้อหาของหลักสูตรคร่าวๆ จะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการผลิตและแปรรูปพลังงานต่างๆ ให้กลายสภาพมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ระบบจ่ายไฟฟ้า การออกแบบระบบไฟฟ้า วิชาเครื่องปรับอากาศ การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นต้น แผนกวิชาช่างยนต์และเทคนิคเครื่องกล เป็นแผนกที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุงรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆ ที่นิยมใช้และอื่นๆ มีการจัดการเรียนการสอนเน้นฝึกทักษะ ประสบการณ์ และการทดลองสิ่งใหม่ แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นแผนกที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม การศึกษารูปแบบวงจรต่างๆ วิชาตัวอย่างเช่น วงจรดิจิทัล อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม เป็นต้น คอฟฟี่ไทม์ เป็นคาเฟ่ที่ทางวิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ได้เปิดให้นักเรียนมาซื้อเครื่องดื่มและขนม ในส่วนของเงินที่ได้จากคอฟฟี่ไทม์นั้นจะถูกนำเข้าวิทยาลัยเพื่อใช้ในส่วนรวม